สวัสดีครับ PentorJrp นะครับ นี่
ยังไงเอ่ยวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้จริงๆมาร่วมงาน <laughs> เสียง <laughs> วันนี้จริงๆมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ครับผมต้องรักมหาสมุทรนี
นี่แอบเห็นตัวเองอยู่ใน
่
teaser แบบด้วยยังไงซีไหนเล่าหน่อย
ใช่ครับจริงๆแล้วแอบมีไปร่วมรับเชิญเล็กๆน้อยๆครับในซีรีส์ต้องรักมหาสมุทรแล้วก็วันนี้ได้เห็นจริงๆเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ดู teaser แล้วก็ดู trailer ด้วยตัวเต็มคือโอ้มันน่าดูมากใช่
เราเล่นเป็นอะไรในเรื่อง
จริงๆตัวละครเป็นตัวละครหนึ่งครับที่เป็นเพื่อนกับมหาสมุทรนี่แหละ แล้วก็อาจจะเข้ามามีแบบบทบาทเล็กน้อย ก็ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ไปแอบถ่ายว่าอะไรเนี่ยมีแฟนคลับเขารู้กันเนี่ย
ไม่มีใครรู้เลยครับอัน
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก
ใช่เรื่องนี้คือเหมือนกับว่าได้รับเกียรติมาได้รับเกียรติเชิญมาถามว่าอุ้ยแบบสนใจไหมตัวละครนี้หรืออะไรอย่างงี้ก็รับเลยครับผม <laughs> แล้วก็แบบว่าเอออย่างน้อยได้มีโอกาสร่วมงานกับมีแมวายก็ดีใจมากๆเลยครับแล้วพอไปถึงก็ รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆใช่ตอนนี้ก็เพิ่งมีทุกคนรู้เพิ่งรู้วันนี้เลยว่าได้มาร่วมงาน
แล้วอย่างนี้เนี่ยคือนอกจากจะแสดงแล้วเนี่ยรับเชิญแล้วเรามีทำอย่างอื่นด้วยไหม
มีแน่นอนครับผมเพราะว่า
อย่างเช่น
เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกไปครับผมเมื่อ2วันที่แล้วเลยชื่อเพลงว่า Deep Talk ของ PentorJrp ครับผม
ช่วยเล่าเรื่องราวในเนื้อเพลงหน่อยเป็นเกี่ยวกับอะไร
จริงๆตัว Deep Talk เนี่ยเป็นการเล่าเรื่องราวของคนสองคนเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนที่มันคลุมเครือคลุมเครือไม่รู้จะเอายังไงตกลงชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยอยากลองเชิญชวนเขาให้มา Deep Talk กันหน่อยซิมาลองพูดคุยกันแบบจริงจังหน่อยว่าตกลงจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี้มันมีแบบมีท่าตรงท่าเต้นใช่ไหมเนี่ย
มีท่าเต้นด้วยครับแล้วก็มี challenge ใน TikTok ด้วยมีทั้งแบบว่าเต็มตัวแล้วก็ง่ายๆแบบแกล้งๆก็มีใช่
อยากให้แบบทำให้ดูจังเลยแต่ว่า
ทำให้ดูได้ไหม
เดี๋ยวจบคำถามนี้
โอเคได้เลย
งั้นเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของ PentorJrp ด้วยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า Deep Talk นะครับสามารถติดตามรับชม MV ได้แล้วผ่านทาง YouTube Insight Entertainment นะครับแล้วก็ฟังเพลงได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมแล้วก็นอกจากนี้ยังมีผลงานการแสดงด้วยนะครับมีซีรีส์ที่ใกล้ใกล้ๆกำลังจะ on air แล้วเพราะเธอคือรักแรกรวมถึงซีรีส์วันนี้ที่มางานแถลงข่าวด้วยต้องรักมหาสมุทรนะครับก็ฝากติดตามผลงานของ PentorJrp แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ